ถ้าเสียบไปลอย
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมคำลา ฝั่งลำน้ำมูล ฮักบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่นน้ำใจช่างเปลี่ยนเย็น บ่เหมือนสัญญาเมื่อกลางตอน สัญญาฝั่งโน้นเมื่อดูดอกบัวบานเหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลมา ลอยล่องเรือ สุดเหลือสัญญา กันบ่นึกว่าสิแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล บ่จริงทอดทิ้งเลย น้ำมูลใส
อ่ะโดนปัก ปักดับเลย แป๊บหนึ่ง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  จ้ะ อ่ะก็คือเดี๋ยวพี่ไปเนี่ยผมปิดไว้ก่อนกลัวแบบไปถึงเสียบปุ๊บปักปักปักอะไรประมาณนี้นะผมเปิดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับพอแล้วแล้วเดี๋ยวที่เหลือพี่ไปแต่งเอานะครับที่เหลือไปแต่งเอาพี่ปิดครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเบสมันไม่พอยังไงพี่เร่งเร่งเพิ่มเร่งเพิ่มได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วอย่างนี้แนะนำว่า
อ่ะ
ควรจะเป็นยังไง เบสเบสคู่นึง กลางคู่นึง
อืมอย่างนั้นก็ได้ได้ง่ายนะครับเนี่ยเห็นป่ะนี่มี channel หนึ่งสองสามสี่